ในตอนที่เจ็ดนะคะ เราจะสร้างแชทบอทนะคะ ให้คุณไปเลือกข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ทีนี้นะคะ ทักทายลูกค้าใหม่ เราสามารถตั้งได้เลยกรณี ถ้ามีคนเข้ามาทักในมาทักเราผ่านแชทบอทนะคะ เมื่อคุณเลือกข้อความอัตโนมัติแล้วนะคะ มันก็จะมาสู่ด้านนี้เห็นไหมคะ ทั้ง Message ทั้ง Instagram มันเชื่อมโยงกันแล้วเห็นไหมคะ ถ้าเขาทักเรามาเหมือนสติ๊กเกอร์หรือข้อความอะไรก็ตาม ข้อความเราจะบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ ขอขอบคุณนะคะ ที่คุณติดต่อเรามีสิ่งใดให้เรารับใช้คะ เรายินดีให้บริการค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นข้อความต้อนรับตอนแรกเลยนะคะ ถ้าคุณต้องการแก้ไขนะคะ คลิกไปตรงรูปดินสอนะคะ แก้ไขนะคะ แล้วก็ให้คุณพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ ชื่อนามสกุลของผู้รับเนี่ย คือเขาจะลิงก์ทันที ถ้าคนไหนคลิกมาเขาก็จะเรียกชื่อคนนั้นนะคะ เหมือนที่คุณเคยเห็นนะคะ ให้คุณไปเพิ่มตรงที่ว่าเพิ่มการปรับแต่งข้อความอะค่ะ คลิกลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ คุณสามารถเลือกได้ชื่อจริงของผู้รับ นามสกุลของผู้รับ ชื่อนามสกุลของผู้รับเงี้ยค่ะ หรือว่าลิงก์ของเพจ Facebook เงี้ยค่ะ อีเมลเงี้ยค่ะ คุณสามารถเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ทีนี้ถ้าคุณดูข้อความอะไรเรียบร้อยแล้วเงี้ยค่ะ คุณก็ดำเนินการบันทึกได้เลยค่ะ แค่นี้ละค่ะ อันนี้คืออันดับข้อความต้อนรับนะคะนะบันทึกได้เลย ส่วนข้อความระบุว่าไม่อยู่ กรณีถ้าคุณให้แอดมินทำงานให้ หรือคุณมีเวลาทำงานตั้งแต่ เจ็ด แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็สามารถตั้งเวลาได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดต่อมาหาเรานะคะ ข้อความที่ตั้งไว้นะคะ ขณะนี้เป็นเวลาหยุดทำการ คุณสามารถฝากข้อความไว้ เดี๋ยวแอดจะรีบตอบกลับให้เร็วที่สุดค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือข้อความคุณสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะคะ แล้วก็กำหนดเวลานะคะ ให้คุณเลือกนะคะ วันที่กำหนดตั้งไว้นะคะ เวลาที่เริ่มนะคะ แล้วก็เวลาที่สิ้นสุดนะคะ และเวลาที่เริ่ม อ่ะ วัน วันที่กำหนดนะคะ เวลาที่เริ่มนะคะ ในห้องนี้ก็จะตั้งประมาณ สองทุ่มนะคะ จนถึง เจ็ดโมงห้าสิบเก้านาที แล้วคุณก็บันทึกค่ะ บันทึกค่ะ แค่นี้ละค่ะ อันนี้คือข้อความระบุว่าไม่อยู่นะคะ จะทำงานก็ต่อเมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดนะคะ ส่วนข้อความ ในส่วนอื่นๆเนี่ยเราสามารถแชร์ข้อมูลได้นะคะคำถามที่พบบ่อยกรณีถ้าคุณเป็นสินค้าเงี้ยค่ะมีชื่อสินค้าเขาต้องถามว่าเหมือนปากการาคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยคุณก็สามารถตั้งคำถามนี้ไปนะคะแล้วก็คำตอบตอบกลับมาห้าสิบบาทอะไรประมาณนี้ค่ะเข้าไปทำได้นะคะ แล้วก็ตอบกับความคิดเห็นก็คือ แนะนำเพจนี้นะคะ เปิดนะคะ กรณีที่เขานะคะแชร์เพจเรานะคะ ข้อความในนี้จะไป pop up ที่ inbox เขานะคะใน chat box ของเขานะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับการแนะนำเพจเรานะคะเรายินดีที่คุณแชร์สิ่งที่ดีและมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆของคุณขอบคุณค่ะข้อความนี้ พอเขาเห็นเขาก็เอ้ยรู้สึกโอเคอะไรอย่างเงี้ยอืมที่เราขอบคุณเขานะคะ เราก็สามารถไปติดตั้งได้นะคะ นี่คือข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะสามารถตอบได้ตอนไหนได้บ้างการนัดหมายถ้ากรณีคุณมีการนัดหมายลูกค้าและคุณต้องการตอบกลับนะคะเมื่อมีถึงวันที่เตือนการ นัดกับเขาแล้วนะคะ เมื่อคุณนัดกับเขาแล้วข้อมูลตรงนี้จะไป pop up ใน inbox เขาเหมือนกันนะคะ chat box ของเขานะคะแล้วก็สื่อสารเรื่องงานเวลาคุณเปิดนะคะรับสมัครงานเนี้ยค่ะถ้าคุณได้รับใบสมัครคุณสามารถ เขียนมาว่าเราได้รับใบสมัครของคุณแล้วนะเนี้ยค่ะคุณก็สามารถ สร้างฟีเจอร์นี้ขึ้นมาได้นะคะ คุณก็แค่เปิดนะคะตรง Messenger นะคะแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปนะคะ หรือว่าใส่ไฟล์แนบลงไปก็ได้ ส่งทันทีค่ะเมื่อเขาส่งมาที่เราโอเคไหมคะอันนี้กรณีถ้าใครเปิดรับสมัครนะคะงานนะคะ นี่คือข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ในส่วนตอนที่แปดนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันต่อในการแชร์เพจให้มีผู้ติดตามเพิ่มนะคะแบบออร์แกนิกไม่เสียตังค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะ